ส่องอันดับโลกล่าสุด 16 ชาติที่ผ่านเข้ารอบวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2025 โดยถึงตอนนี้ได้ทีมครบทั้ง 16 ชาติที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยก็เป็นหนึ่งใน 16 ทีมที่สามารถคว้าตั๋วผ่านเข้าไปเล่นได้เช่นกันจากผลงานดังกล่าวทำให้ทีมสาวไทยเก็บคะแนนสะสมโลกของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB เพิ่ม 14.02 แต้มทำให้อันดับพุ่งไปรั้งที่ 18 โลกจากเดิมที่ 21 ด้วยการมี 174.18 คะแนน ขณะที่ในระดับทวีปสาวไทยยังคงรั้งอันดับ 3 ของเอเชียเป็นรองญี่ปุ่นเบอร์ 1 ที่มี 349.05 คะแนนและจีนอันดับ 2 ของเอเชียที่มี 348.62 คะแนนขณะที่อันดับ 4 เวียดนามมี 155.78 คะแนน สรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 กลุ่ม A เนเธอร์แลนด์ อันดับ 9 และไทย อันดับ 18 กลุ่ม B อิตาลี อันดับ 1 และเบลเยียม อันดับ 13 กลุ่ม C บราซิล อันดับ 2 และฝรั่งเศส อันดับ 14 กลุ่ม D สหรัฐอเมริกา อันดับ 7 และสโลวีเนีย อันดับ 21 กลุ่ม E ตุรกี อันดับ 6 และแคนาดา อันดับ 12 กลุ่ม F โดมินิกัน อันดับ 10 และจีน อันดับ 5 กลุ่ม G เยอรมนี อันดับ 11 และโปแลนด์ อันดับ 3 กลุ่ม H เซอร์เบีย อันดับ 8 และญี่ปุ่น อันดับ 4 สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายจะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพระหว่างวันที่ 29 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2568